ส่องความคิดเห็นชาวเน็ตโพสต์แรกของพุทธิพงษ์หลังพ้นคุก-พ่อแม่รดน้ำให้พร หลังจากที่พุทธิพงษ์ปุณกันได้เคลื่อนไหวได้โพสต์ภาพคุณพ่อคุณแม่น้ำล้างตัวให้ลูกชายพร้อมข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่าหมดแรงหมดใจหมดศรัทธาเพราะสิ่งที่ทำมันไร้ค่าไร้ราคาสิ้นดีตลอดเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาได้ทำหน้าที่ผู้แทนของประชาชนด้วยความมุ่งมั่นและศรัทธาวันนี้คงได้เวลากลับไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวลูกๆขอบคุณในทุกๆกำลังใจที่มีให้ผมมาโดยตลอดจากนี้จะมีโอกาสได้ทบทวนตัวเองมองไปข้างหน้าไม่เสียใจในสิ่งที่ได้ทำเพราะเราทำด้วยสติความคิดและศรัทธาเราทำหน้าที่ประชาชนที่ดีต่อไปด้วยความจงรักภักดีต่อชาติศาสน์กษัตริย์ภูมิใจที่สุดที่ได้อยู่บนแผ่นดินไทยของพระองค์เงยหน้าไม่อายฟ้าก้มหน้าไม่อายดินโลกออนไลน์ต่างกดไลค์และแชร์นับหมื่นครั้งพร้อมทั้งคอมเมนต์หลากหลายทั้งให้กำลังใจและวิพากษ์วิจารณ์เช่นให้กำลังใจขอเป็นกำลังใจนะคะคุณบีท้อได้แต่อย่าถอยวันนี้ฟ้ามืดพรุ่งนี้ฟ้าสว่างค่ะฟ้าคงไม่มืดไปตลอดหรอกนะคะสู้ๆค่ะวางได้ก็สบายใจครับขอบคุณในสิ่งที่ท่านทำเพื่อประเทศชาติพวกเรารักคุณค่ะเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะสิทธิทางการเมืองระยะเวลากี่ปีก็ตามเมื่อถึงเวลาประชาชนก็ยังหวังที่จะเลือกข้างคุณแนะนำเลือกตั้งคราวหน้าส่งคุณนุสบาภรรยาของท่านลงสมัครสสเลยค่ะเพราะเชื่อว่าครอบครัวท่านมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาประเทศค่ะสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะพี่ครับอย่าไปฟังคนเกลียดชังพวกผมเห็นว่าพี่ทำอะไรเอาจริงๆถึงแม้จะยังไม่เรียกว่าเป็นรัฐมนตรีดีอีที่เก่งที่สุดพี่เป็นหนึ่งในรัฐมนตรีดีอีที่ตั้งใจดีที่สุดและได้ผลักดันเรื่องที่ควรทำไปตั้งมากมายที่ประเทศไทยควรมีครับสำหรับคำวิพากษ์วิจารณ์ได้แก่ควรอายนะคะประเทศชิบหายขนาดนี้ยังคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำดีหรอคะดีแล้วพักอะดีแล้วผมคนหนึ่งละที่ดีใจที่คุณพักประเทศได้หมดรัฐมนตรีไร้คุณภาพไปอีกสักคนอาบทั้งทะเลก็ไม่ได้อะไรหรอกครับเพราะมันเค็มนอนคุกสองคืนหมดหวังแล้วหรอครับเห็นไล่จับน้องๆเขาเยอะแยะเลยรู้ซึ้งหรือยังว่าพวกเขารู้สึกอย่างไรไม่ต้องร้องนะครับเก็บแรงไว้สู้คดีขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม.